เนี่ยอาการดีขึ้นเลยนะครับ ก็ถ้าเป็นผมอ่ะ ใช้ทุ่นเดิมอ่ะ ลองลดชิงหน้าดูก่อน พอตก balance อ่ะมันลดได้ไปถึงสัก ยี่สิบ ยี่สิบห้าก็ยังโอเคอยู่นะครับก็ค่อยๆลดถ้ามัน มัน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 เราลดไปถึงยี่สิบ ยี่สิบห้าแล้วอาการมันยังเป็นยุกยิกยุกยิกก็ลองขยับทุ่นดูนะครับถ้าน้ำลึกก็เพิ่ม ขนาดเข้าไปหน่อยหนึ่งถ้าน้ำมันตื้นก็ ลดลงมาหน่อยหนึ่งลองค่อยๆปรับค่อยๆไล่ดู ก็สวัสดีครับผมโหมืดตึบเลยเว้ย สวัสดีครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกับเราช่อง Bangvela ในรอบเดือนนะครับมาตกปลาครั้งนี้ วันนี้ผมมาอ่างเก็บน้ำ ถ้าชื่อจริงๆมันชื่ออ่างเก็บน้ำห้วยน้ำอุ่นมั้ง อยู่ อยู่ไอ้ บ้านหนองไซลำพูนนี่นะครับ อยู่บ้านหนองไซลำพูนเนาะใกล้ๆเครือสหพัฒน์นี่แหละใกล้ๆที่ผมทำงาน ก็ได้ข่าวว่าปลานิลเข้านะทุกคนก็เลยใกล้ๆเรามาลองเล่นกันดูครับ ตอนนี้ก็ประมาณสิบโมงแล้วมั้ง จริงๆผมจะมาแต่เช้าแล้วเมื่อเช้าตื่นมาแล้วฝนตก ก็กำลังจัดอุปกรณ์นะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะเล่นระยะ สามจุดหก เนาะ สามจุดหก ไม่ได้เดี๋ยวจัดอุปกรณ์ก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ปลายสายผมขึ้นสายใหม่ด้วย ไม่ได้ขึ้นสายเลยไม่ได้ทำอะไรเลย พอดีเป๊ะ ตัดแต่งตะกัวครับ แล้วก็มีส่วนผสมเหลืองแดงอีกสักหน่อย เยอะไหม นี่อันนี้ถ้วยหนึ่ง เยอะแยะมากมาย สุดเด็ดสิบเจ็ดย่านน้ำ นี่เป็นเหยื่อที่เราเทสนะไม่ต้องซีเรียสครับ ยังมีอีกนี่ หัวเชื้อ เยอะจัด แล้วก็หัวเชื้อผมใส่ไปฝาหนึ่งนะทุกคน เอาให้มันพอได้กิน พอบ่ะนะ
เม็ดมันออกคัน
เดี๋ยวต้องจริงเหรอ
ขออาหาร
ต้องจะเห็นเงาใหญ่
เปิดไปโจกอันเนี้ย
เงา
แล้วเขาตีสู่ไว้กัน โอ้เนี่ยแถวเนี้ย ปลาที่อยู่ไกล ตัวให้จอมสับ
อืมก็หันที่เล่นกับไทยสามหกสามเก้าเนาะ
สองสองเก้าสี่ห้ามีแล้วนี่
โอ้ห้าตัว
อืม
สลัดสี
ห้าตัวไหนเลย
วนเลิกอยู่เลย
เออกะ
แล้วเหรอหันอยู่
โอเค เอ้ยสี่ห้าตัว
เป็นหน้อย
งามไม่ใช่งาม งาม โอ้ งามอ่ะธรรมชาติมันงามหมดอ่ะ แม่นแม่นแม่น
จะเล่นอย่างสามหกนะ
ย่างย่าง
สามหกเลย สี่ห้าตัดสายสี่ห้ามาใส่ พอแล้วนะมุ้ยอ่ะสองเมตรเนาะ
ครับผมได้
ออกมาหัวน้อยก็ได้
ได้อะ แล้วได้อะ
หัวทำบาก ห่วงไว้ไปตัดผมไปกันนั่งกระปิกพอห้าโมงหรือวะ
จ้ะ โอเคโอเค จัดไป
ก็วันนี้ก็ตัดได้รู้
ก่อนเนาะ
ฮะ โหนี่มันปุด
อืมโอเคอะ
อ๋อ
โอเค
เกิดแม่น
เสียกไปเสียกลั่นปิดแหม
ที่ไหนกาดไอ
ก่อนถึงการเจอจัก
อ๋อ มา
มีใส่ก่อน
แม่ซึ่งเข้าแต่แต่นอนนอนน้ำเอาไว้เอาน้ำกิน
อ๋อหน้า
หายากนะครับ
อืม
อืมยาก
ไปยังมงเนี่ยฮันแล้วเอาไส้เดือนมาลงกิน
ก็ครับ
อืม มันนั่นลองมัน ใส่พอกิน
เอออารมณ์มันหมู
อืม ไปกุ้งนี่เอาดีขนาด
เอ๊ะ
อืม
นี่มันชื่อไหนนะ
เนี่ยไอ้ตัดเอาผมนี่
ผมว่ามันต้องมีอาการนะ
เอามีอะไร
เมื่อคืน แม่เมื่อคืนนะ
อ๋อ
เมื่อคืนนี่ มีอยู่
อ๋อเมื่อคืนก็กินนะ
อ่ามีอาการแล้วฮะ
กินอยู่
เอ๊ตั้งกล้องกำใจเย็น
นี่
นี่เอาเทนะตั้งกล้องเลยนะโอ้ต่อไปต่อไป
อัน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 
โอ้ โอ้เดี๋ยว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 
ได้ทายอาการทนเนี่ย
มาละมาละมาละเอาดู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  โอ้โอ้ แน่แน่ยก
โดด
โอ้ยทุกคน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  ทุกคนทุกคนดูดิดูดิดูดิ
โอ้ยยา
อี อี
มีไซ
เนี่ยมันมาแล้วเนาะ
โอ
เอ้อเนี่ย
ถ้าธรรมชาติผมว่าได้วิธีนี้
มาแล้วเว้ย อ่า
เนี่ย
มาแล้วทุกคนมาแล้วยังได้ตั้งกล้องเลยอ่ะ
ตัวน่ะ ตัวนั้นปื๊ดปึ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 ๊ดดุดเลยเหรอ
รุดเลยอะ
ดุด
โอ้ถ้าได้มัดขอใหม่ก็บ่า
ด่า
แต่ห้าแล้วเลย
นี่ขอเบอร์อ่ะ
ฮะเบอร์ห้า
เราว่าจะจำศูนย์จุดห้า
มันใช่ขอบางอ่ะมันง่างสามสามง่างเลย
คาคุ นี่เบอร์ห้าคาคุมันน้อยพี่มันอยู่ได้นี่
ขอบาง
อืม ประมาณศูนย์จุดสามเนาะ
น่าจะเออมัดไปแล้วเฮ้ยกลับได้มัดเตะเนี่ย โอ้ยหลอกแม่ทุกคน มาครับเต็มเหล็ก
ไปงาม
เจอสายน้อยมันขี้มัดกันเนาะ
ว้าวว้าวว้าวถ่ายรูปก่อน
นี่ หล่อบอยล่ะ พูดแต่ปลาอ้วนเลย
อืม
นี่นะ
แม่นแม่น
ตัวอ้วนกันเลย
ที่กินมันดีเนาะโคนักเนาะ
เนี่ย เนี่ยซัมมีโม เปอะเอา
อืม อืมยึกกะ
ยืดอะ
ยึกกะอืม
เอ้ยยืด
โอ้
เอ้ย
ยึกกะอืม ยึกกะ
เสื้อหวานเจี๊ยบทำงาน
หวานเจี๊ยบทำงานแล้ว หวานเจี๊ยบ นี่ทุกคนมาแล้วเต็มไหลแล้ว
ใจอันติดตัวเอาเฮ้ยนะก่อน
อันเดียวกันนะกะ
ยังมดตำเดือน
โอ้ซื้อมาใหม่ อ๋อเดี๋ยวพี่เอาอะไรน่ะ
เออ นี่ก็สมใจก็กึ่งฝา แต่ก็น้อยแต่กึ่งฝา
อ่านี่นี่โอ้ย
เหมาะ มัน สาบ
โอ้อ่า
ไอ้ อ้วนตบ
อืม เอ้ยสวยสวย บันเทิงละคำนี้
อืม
นี่ต้องแปลงชิ่งสั้นหน่อยครับ การเบ้มหน่อย
อืม
อืม โอ้ตัวใหญ่อะพี่เก็บนี่ เอาวักมาก็บ่ ใช่ใช่ ใช่เหรอ
อืม เต็มปาก
โอ้หลุดไอ้เหี้ย
เออ
เยี่ยมมาก
เฮ้ย
ไอ้ห้อยโหนมันเก็บ นี่เกินอ่ะ <coughs> มันลายว่ะ
อืม
มันลายจริงๆ ก็อาการมันค่อนข้างจะเบานิดนึงนะครับเดี๋ยวผมจะ ลดชิ่งหน้าลงหน่อยนะเดี๋ยวสักสามสิบยี่สิบ ยี่สิบสี่ยี่สิบห้านี่แหละ ค่อยๆลดทีละห้าเซนห้าเซนสเต็ปผม อาการจะได้ไวขึ้นนิดนึง อืม โดนเลยครับ โอ้อาการดีขึ้นชัดเจนเลย การดีขึ้นชัดเจนเลยนะ ตกจึกเลยอ่ะ อืม ดูพอดี <coughs> นะ ใส่แว่นๆคุณ ได้อยู่ เนี่ยอาการดีขึ้นเลยนะครับ ก็ถ้าเป็นผมอ่ะ ใช้ทุ่นเดิมอ่ะ ลองลดชิงหน้าดูก่อน พอตก balance อ่ะมันลดได้ไปถึงสัก ยี่สิบยี่สิบห้าก็ยังโอเคอยู่นะครับก็ค่อยๆลดถ้ามัน มัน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 เราลดไปถึงยี่สิบยี่สิบห้าแล้วอาการมันยังเป็นยุกยิกยุกยิกก็ลองขยับทุ่นดูนะครับถ้าน้ำลึกก็เพิ่ม ขนาดเข้าไปหน่อยหนึ่งถ้าน้ำมันตื้นก็ ลดลงมาหน่อยหนึ่งลองค่อยๆปรับค่อยๆไล่ดู ไปโอ้
อืมอืมอืม
โหหาดิเว้ย
ใจเย็น เราจะทุนจมหน้าไงนะ
อืม
ได้แน่นอน โอ้โห
หืม
เรียบร้อย
ถอนเว้ย
โอ้เบบี หาพี่อะตัวร้อย
ตัวมันหน่อยอีล่อ เด็กเกินไปอืม โดนครับ โอ้โห สวยครับ อ๋อ อึ๊บแม่ ตอบแบบนี้ไม่รอด สวยๆด้วยทุกคน อุ้ยอุ้ย โอ้รุดรุด มาอีกแต้มแล้วครับมาอีกแต้มแล้วครับอุ้ยอุ้ย โอ้แต่อ้วนนะปลาที่นี่อ้วนมาก ถ้าตอกชัดแบบนี้ไม่รอดนะครับ นี่ ตอกค้างเลยครับเมื่อกี้ เนี่ยพอเราลดชิ่งหน้าลงอาการมันชัดขึ้น มานิดนึงครับทำให้เราตัดสินใจง่ายขึ้นนะผมว่า ก็ลองไปปรับใช้ไล่ ไล่กันดูครับ อ่ะก็ ดีสักพักผมก็จะกลับแล้วนะครับประมาณบ่ายสามเนาะ ตอนนี้สองโมงครึ่งละ ก็วันนี้ก็พอได้สนุกนะครับได้เล่นมาตกใกล้ๆแถวๆที่ทำงานนี่แหละ หนองไซใกล้ๆกับที่ทำงานผมเลย ป่ะเดี๋ยวทริปหน้าเจอกันใหม่ก็พอได้แก้อาการนะครับ ก็ลองไปปรับใช้กันดูนะลองไล่ชิ่งหน้าก็ได้ หาอาการมันเนาะ เมื่อกี้ฝนตกมาเงียบกิ๊บเลยนี่ <laughs> ฝนมันตกไล่มาประมาณสิบห้านาทีมั้ง <coughs> ทริปหน้าเจอกันครับ